สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งสมัยก็จะมาบอกกล่าวกันว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดบ้าง ที่ถือว่ามีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2566 นี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนั้นสมัยได้คัดมา 6 ลัคนาราศีด้วยกันค่ะ และก็เหมือนเช่นเคยเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะ เราจะยกมาและอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2566 นี้ทำไมคุณจึงถือว่าเป็นหนึ่งใน 6 ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระพุธค่ะและในช่วงวันที่ 16 ตุลาคมนั้นดาวพระพุธได้โคจร เป็นอุจจาภิมุขนะคะ ซึ่งคำว่าอุจจาภิมุขเนี่ยก็จะให้ผลในเชิงบวกอยู่แล้วนะคะ ดาวประจำตัวมาให้กะเกณฑ์ที่ดีแบบนี้มาเป็นกะเกณฑ์ที่ดีแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้เจ้าลัคนานั้นมีความโชคดีเกิดขึ้น จะโชคดีเนี่ยสมัยไม่อยากจะให้คุณยึดไปแค่เรื่องของโชคลาภเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ ความโชคดีความสำเร็จมีเกณฑ์เกิดขึ้นทั้งด้านการงาน การเงิน ความรักสุขภาพ เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยสมัยต้องขอยับยั้งไว้สักนิดนึงนะเพราะการที่ดาวประจำตัวเป็นอุจจาภิมุขเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับโชคใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภได้เงินฟลุกๆก็จริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าคุณมีการซื้อเลขนะ ซื้อหวยรวยเบอร์ประมาณนี้นะคะอะไรที่คุณซื้อเยอะเลขไหนที่คุณซื้อเยอะๆมันอาจจะไม่ได้ถูกเลขนั้นมันอาจจะถูกเลขที่คุณซื้อน้อยรองลงมาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคะนอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยได้โชคได้ลาภจากการทำบุญทำทานการกราบไหว้การเคารพการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ในบ้านอยู่ในร้านค้าอยู่ในสำนักงานของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความโชคดีเหล่านั้นนะคะช่วงนี้พยายามเช็ดพยายามปัดทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ถวายบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโอกาสที่ท่านจะให้โชคให้ลาภเพราะดาวพระเกตุโคจรเป็นมหาอุดนั่นเองค่ะมีโอกาสฝันดีฝันแม่นมีเกณฑ์ที่คุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นยำช่วงนี้นะคะคุณเดินทางไปไหนมาไหนสมมุติว่าไปต่างจังหวัดพยายามแวะกราบไหว้สถานที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนั้นๆของพื้นที่นั้นๆแบบนี้จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนั่นเองค่ะถือว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะและไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีมิถุนยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรัก คู่รักคู่ครองบุตรบริวารแบบนี้ด้วยนะคะตัวเลขวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดอายุเบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะมีโอกาสที่จะให้โชคให้ลาภกับคุณนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ